แล้วชีวิตความเป็นมาของเราเป็นยังไงลูกเต้าเราใคร
ตอนเล็กๆผมอยู่กับพ่อกับแม่ครับพอโตขึ้นมาก็หนีออกจากบ้านด้วยความอับอายเมื่อรู้ว่าพ่อกับแม่เป็นผัวเมียกันครับ ก็เลยอายเขาครับ
แล้วไง
ญาติพี่น้องผมได้กันเองหมดเลยครับ
ยังไง
ปู่ก็ได้กับย่าครับ ตาก็ได้กับยาย ลุงยังมาได้กับป้าอีก อย่าพูดเลยครับ อับอายเขาครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้เขาหาคนอื่นไม่ได้หรือไงก็ไม่รู้ครับ ได้กันเองหมดเลยครับ
เธอนี่เป็นเด็กกตัญญูจริงๆหน้าด้านอายจะได้
ตอนนี้ข่าวว่าพ่อกับแม่แย่อยู่ครับ
ทำไม
พ่อรู้สึกตอนนี้ ป่วยครับ
เป็นไรอ่ะ
เป็นบิดา